วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใส่ผ้ารองรีดฟองน้ำของ IRON MILD นะคะ ก็คือพอเราแกะออกมาจากห่อเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกไซส์นะคะ เราคลุมลงไปได้เลยค่ะ วิธีการใส่เรายืนท้ายโต๊ะนะคะ พอคลุมลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็วางทาบลงไปค่ะ ยึดท้ายเสมอขอบโต๊ะนะคะ แล้วก็เชือกมันจะมีสองฝั่ง ลูกค้าสามารถดึงรัดได้ทีละข้างเลยค่ะ ดึงนะคะหนึ่งข้าง แล้วก็ดึงนะคะสองข้าง พอดึงรัดตึงเรียบร้อยทั้งสองข้าง ทริคที่จะทำให้ผ้าตึงนะคะ ก็คือดึงท้ายโต๊ะ ดึงผ้ามาที่ท้ายโต๊ะนะคะ แล้วก็ล้างลงไปค่ะ มัดเชือกค่ะ มัดได้เลยค่ะ มัดตามปกติแบบที่เราใช้ แล้วเชือกเราจะมีตรงกลางนะคะ เราก็สามารถมัดตรงกลางได้อีกจุดหนึ่ง มัดได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ผ้ารองรีดที่เรียบตึงสวยไปกับโต๊ะนะคะ